สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 นะครับสำหรับเหรียญคริปโตนั้นเราต้องรออีกประมาณสัก 10 กว่าวันหรือ 7-8 วันนี้นะครับ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งแล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับแล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่อย่างเราเลือกกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับกดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุดแล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
หลังวันที่ 20 นะครับก็จะเป็นความหวังของเรานะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่ามีการใช้เหรียญ ลูน่าในการ รูดหรือว่าแทนเงินนะครับใน Exchange บาง Exchange ในบางที่นะครับก็มีข่าวดีมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราคาก็ยังคงเสมอตัวหรือรักษาเส้นเทรดเอาไว้นะครับที่ 0.01 อะไรประมาณนี้นะครับ 0.01 ก็คืออยู่ 1 สตางค์นะครับก็ประมาณนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ 0.011 นะครับสำหรับ ลูน่านะครับ เราก็ยังคงมีความหวังต่อไปนะครับว่าถัดไปก็จะไปที่ 0.002 ไอ้02 นะครับคือ 2 สตางค์นะครับ ก็เป็นความหวังของเราต่อไปนะครับสำหรับของลุงนั้นตอนนี้กระเป๋าลุงก็เหลือแค่ 7,700 นะครับจากเดิมนี้ก็ใกล้ๆแบบ 8,000 กว่าๆนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือ 7,700 เพราะว่า IOST ก็ลงแรงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลงมาเราก็รอ จังหวะว่าจะช้อนที่ 0.0042 นะครับ 0.042 นะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็เรามาเดี๋ยวเรามาอัปเดตเหรียญราคาของคริปโตกันนะครับว่ามีอะไรบ้างจาก โปรแกรม TradingView นะครับก็เมื่อเข้ามาที่ TradingView นะครับเราก็เข้าไปที่ Luna ก่อนเลยนะครับดูจังหวะของ Luna ก็ยังคงไซด์เวย์ไปด้านข้างนะครับเราก็ แน่นอนว่าเราจะมีการตั้งกั้นเอาไว้นะหมายว่าถ้าเกิด ท่านที่มีทุนก็รอรับรอหรือว่ารอจังหวะให้เขา โยนลงมาคือสวิงลงมาที่ประมาณ 0.0095 นะครับเราก็จะสวิงกลับขึ้นไปที่เดิมก็คือ 0.00 ไอ้ 0.01100 ก็คือ 1 สตางค์นะครับเราก็ต้องกั้นรอรับด้านล่างนะครับแล้วมันก็จะสวิงกลับขึ้นไปที่แนวเทรดก็คือ 0.01 นะครับก็คือ 1 สตางค์นะครับแต่แล้วที่มันจะสวิงขึ้นไป เหนือ 1 สตางค์ก็คือมันอาจจะสวิงขึ้นมาที่ 0.015 นะครับเราก็อาจจะตั้งขายนะครับ ที่สูงสุดบริเวณนั้นนะครับจังหวะก็เป็นแนวนี้นะครับซึ่งเราได้ทำการ ลากเส้นเราก็ มีความหวังไว้นะครับตามจุดต่างๆที่เราคิดว่ามันจะขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็น ลูน่าเงินบาทไทยนะครับทีนี้เราก็มาดูค่าของ Luna USD นะครับตัวนี้เราก็ต้องขยายขึ้นมานะครับ เนื่องจากเขามี ศูนย์อยู่นำหน้าอยู่ 3-4 ตัวนะครับ 3 ตัว 4 ตัวนะครับก็เป็นค่าดอลลาร์นะครับที่ เราต้องให้ความสนใจนะครับว่า ราคานั้นจะเป็นเช่นไรนะครับซึ่งเราก็ได้ลากเส้นแล้วก็ลากฟิโบนัชชีเอาไว้นะ expansion ไว้นะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับซึ่งมันก็ยังคง sideway ด้านข้างเช่นเดียวกันและอันนี้ก็เป็นไอเดียของเรานะครับว่าเมื่อมีการวาดภาพแล้วก็ราคามันก็จะสวิงขึ้นไปแบบนี้นะครับตอนนี้คือมันยังไม่สวิงขึ้นไปแต่ประเด็นก็คือว่ามันค่อยๆ sideway ด้านข้างแล้วก็กำลังพยายามสร้างเส้นแนวเทรดบริเวณแนวนี้นะครับอยู่ที่ 0.0000287 นะครับเราก็ขึ้นไปถึง 0.00 ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะขายท่านก็อาจจะตั้งขายที่ บริเวณ แนวเทรดแรกก็คือจะเป็น 0.00334 นะครับก็จะเป็นแนวเทรดแนวแรกที่มันอาจจะขึ้นทะลุขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วพอทะลุขึ้นไปเสร็จมันก็จะไปที่ประมาณ 0.0040 นะครับใกล้ๆ 0.040 นะครับมันจะเป็นขั้นขั้นบันไดไปเราก็ถ้าเกิดมันจะลงมาเราก็ต้องรอรับที่ 0.00241 นะครับก็ตั้งรอรับไว้เลยก็ได้นะครับว่าถ้าเกิดมันไหลลงมา สวิงลงมาถึงตรงจุดนี้ท่านก็อาจจะรับแล้วก็ปล่อยให้มัน สวิงกลับไปที่แนวเทรดเดิมก็คือ 0.00028 นะครับถัดมานะครับ เป็น Bitcoin นะครับ Bitcoin เราก็ได้ดูกันนะครับว่าจังหวะของเขานั้นออกด้านข้างแล้วก็กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงแต่ว่าดูตอนแนวนี้ก็คือว่า ก็เป็นโดจิหัวหงายหัวคว่ำขึ้นนะครับก็หมายความว่าเขามีไส้เทียนอยู่ด้านบนก็ ในวันถัดไปก็มีโอกาสที่ราคาจะ down ลงมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะตั้งรอไว้ที่ราคาถ้ามันจะ swing down ลงมาที่ราคา 700,000 นะครับ 700,000 มันก็มีโอกาสที่จะลงมา 600,000 600,000 ได้เช่นกันนะครับอันนี้เป็นค่าเงินบาทนะครับเพราะฉะนั้น จังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเราจะรอเราก็รอเขาเรียกชิงจังหวะที่มันลงมาต่ำ แบบสวิงลงมาแบบนี้นะสวิงฟูบลงมานี่เป็นจังหวะ swing down ลงมานี่เราก็แล้วมันก็จะสวิงกลับเข้าที่เดิมคือแนวเทรดเดิมเพราะฉะนั้น จังหวะเล็กๆน้อยๆพวกนี้ เราก็ตั้งรับล่วงหน้าไว้เลยนะครับที่ประมาณ 700,000 นะครับ พอมัน swing down ลงมาแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไปที่เดิมเราก็จะได้กำไรในจังหวะที่มันสวิงขึ้นสวิงลงตรงนั้นนะครับ ส่วนจังหวะที่มันจะขึ้นไปทำกำไรสูงสุดในใกล้สุดนะครับมัน ก็จะไปที่ 800,000 คือมันเคยสวิงขึ้นไปแล้วนะครับสวิงขึ้นไป2หนนะครับที่ ตัวนี้หนแรกนะครับตัวนี้หนที่2หนแรกกับหนที่2นะครับ มันเคยขึ้นไปแล้วนะครับ2หนนะครับถึง 800,000 ทีนี้ลำดับถัดไปมันก็จะไปที่ 800,000 801,000 802,000นะครับน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่ว่าในจังหวะระยะเวลาช่วงนี้นะครับมันก็ยังจะคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับถ้าดูจากแนวโน้มแล้วก็ดูจังหวะของมันกำลังบีบเข้ามาหากันนะครับสำหรับตัว Bollinger Band นะครับกำลังบีบเข้าไปตัวล่างก็บีบขึ้นไปวันนั้นถ้าราคามันยังคงยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ได้ราคาจะพุ่งขึ้นบนแต่ถ้ามันอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางแน่นอนว่าจังหวะเราต้องรอรับด้านล่างนะครับทุกคนครับ คือยังไงต้องมารอรับที่ประมาณสัก 700,000 หรือ 6 หรือถ้าเกิดมันจะ swing down ลงมามันก็จะลงสวิงมาที่ประมาณ 680,000นะครับมันก็เป็นจุดที่เราให้ตั้งรับล่วงหน้าได้นะครับจังหวะนี้ก็คือว่าวิธีการก็คือเราก็ไปตั้งซื้อไว้ล่วงหน้าเลยนะครับตั้งไว้ วันนี้เราก็ไปตั้งซื้อไว้ที่ 680,000 รอถ้ามันดิ้งดีดลงมาปุ๊บ เราก็ซื้อได้ที่ 680,000 แล้วเสร็จแล้วมันก็จะพุ่งกลับขึ้นมาที่เส้นเดิมก็คืออยู่ราวๆสัก 700,000 กว่านี่นะ ก็ทำให้เราได้กำไรอย่างรวดเร็วนะครับก็ทำกำไรอย่าง ในภายในวันเดียวนะครับ คือถ้าเกิดมันย่อลงมาถึง 680,000 เราก็ซื้อ 680,000 ปุ๊บแล้วมันก็ดีกลับขึ้นมา เราก็ได้กำไรไปประมาณหลายเท่านะครับก็กำไรก็ประมาณนี้นะครับในการเล่นเทคนิคสั้นๆ day trade นะครับคือต้องตั้งรู้ล่วงหน้าว่ามีโอกาสไปยังไงนะครับเราก็ต้อง รอดูจังหวะของมันตอนนี้ก็คือว่าถ้าเป็นตัวดอลลาร์นะครับ Bitkub ที่ไอบิตคอยที่เป็นดอลลาร์นะครับก็ มันก็ยังคงไม่บีบเข้าหากันนะครับสำหรับ Bollinger Band เพราะนั้นราคามันก็จะค่อยๆ sideway ไปด้านข้าง ตอนนี้ก็คือราคามันต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ก็หมายความว่าราคามันก็จะอาจจะ down ลงมาได้มันจะมีโอกาส swing down ลงมาได้เพราะนั้นเราก็อาจจะรอตั้งรับที่ราคา ที่มันจะ swing down ลงมาต่ำสุดก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,800 นะครับหนึ่งหมื่นไม่ใช่ 1,800 ครับเป็น 18,800 เนี่ย 18,000 นะครับขออภัยนะครับคือราคาที่ 18,000 ถ้าเกิดเราจะรอรับจุดต่ำสุดของมันนะครับอาจจะตั้งซื้อรอไว้นะครับเกิดมัน down ลงมาก็อาจจะซื้อได้ทันทีทันใดนะครับ แล้วมันก็สวิงกลับขึ้นมาที่เดิมจุดเดิมก็อยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับตอนนี้ราคามันคงรักษาที่ประมาณ 1,900 10,900 นะครับต้องขออภัยนะครับราคา หน่วยของมันคือ 1,900 นะครับ 10,000 มานะครับเราก็จะมาดูตัวถัดลงมานะครับ ราคามันก็จะสวิงขึ้นสวิงลงนะครับทุกคนครับ เดิมทีมันก็อยู่แนวโน้มตรงนี้นะครับอยู่เส้นเทรด ถ้าเป็น ETH นี่มันก็อยู่ประมาณ 49,000 นะครับถ้าเป็น USD ของ ETH ก็อยู่ประมาณ 1,200 1,300 นะครับมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับมันเหมือนกับกำลัง รอจังหวะให้นักลงทุน ซื้อขายซื้อขายก็คือ ผู้ที่มีทุนอยู่เยอะๆแล้วติดดอยอยู่มันก็รอ หลอกล่อให้ขายเทออกมานะครับพอเทออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะค่อยๆแซะขึ้นไปนะครับเพราะนั้นท่านที่เป็นนักลงทุน ที่อยู่บนดอยนะครับอย่างลุงนี่ลุงอย่างยกตัวอย่าง IOST ลุงก็อยู่บนดอยนี่นะครับลุงก็รอมานานนะครับถ้าเกิดว่าลุงไม่อดทนต่อไปลุงถ้าเกิดลุงเทขายออกไปปุ๊บนี่ลุงก็ขาดทุนกระจุยกระจายนะครับเสร็จแล้วก็ไปเล่นเหรียญที่มันให้กำไรลุงไม่กี่บาทนะครับนักลงทุนหลายท่านเป็นอย่างนี้นะครับคือแต่ตอนแรกที่ซื้อเข้ามาเนี่ยมันราคามันสูงอยู่ในจังหวะที่สูงเสร็จแล้วพอราคามันร่วงลงมาก็ทำใจไม่ได้ก็พยายามดิ้นรนขายนะครับพอขายเสร็จก็ขาดทุนไปพอขาดทุนไปก็ไปเล่นในตัวที่มันขาดทุนต่อไปอีกคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็จะเป็นขาดทุนไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว จากเงินต้นที่เหลือ เยอะๆก็เหลือเงินต้นน้อยลงไปนะครับทางที่ดีก็คือว่าถ้าเราเล่นตัวไหนเราต้องถ้าเกิดเราขายไม่ทันเราก็ต้องพยายามเตรียมตัวทำใจแล้วก็อดทนต่อไปนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือนักลงทุนเป็นนักเกิดเป็นนักลงทุนต้องมีใจอดทนนะครับกี่ครั้งกี่หนก็ทนเก็บเอาไว้นะครับก็ใจเย็นนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงท่านต้องได้กำไรคืนกลับมาในสักวันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบเทขายนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่สูงเกินไปหรือทำใจไม่ได้นะครับต้องอดทนนะครับเห็นไหมครับว่าราคามันลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว IOST เดิมทีนั้นลุงก็คาดว่าจะต้องรอรับไว้ที่ 0.004 ไอ้ 0.042 นะครับ 0.42 นะครับ ราคามันก็จะลงมามันเห็นมันมีสัญญาณของการลอง 2 ครั้งนะครับก็หมายว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะของมันตอนนี้ก็คือว่ามัน linear regression นี่มันหักหัวลงนะครับช่วงจังหวะถัดไปนี่มันน่าจะลงมาที่ประมาณ 0.038 นะครับนี่นะ 0.038 นะครับจังหวะถัดมานะครับเราอาจจะลากเส้นไว้รอด้วยได้เลยนะครับคือจังหวะที่มันลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ 038 นะครับตรงนี้นะนี่นะครับ เส้นตรงนี้นะครับในจังหวะถัดมานะครับเพราะว่าแนวโน้มของมันนั้น มัน sideway down เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะรอรับล่วงหน้าที่ราคา 0.038 ก็ สั่งซื้อไว้ล่วงหน้าเลยนะครับถ้ามันสวิงลงมาปุ๊บเราก็ซื้อได้ทันทีพอซื้อได้ทันทีเสร็จถ้ามันสวิงกลับขึ้นไปเราก็ รอขายด้านบนได้ทันทีก็คือรอขายที่แนวเทรดเดิมนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าตรงนี้จะเป็นแนวเทรดสำคัญนะครับเพราะว่ามันมาหลายวันก็อย่างน้อยมันต้องอยู่ตรงนี้ประมาณสักเดือนหรือ2เดือนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องรอที่มันมาแถวบริเวณนี้นะครับแล้วก็พอมาถึงบริเวณนี้มันจะตัดสินใจว่าถ้ามันยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันจะเป็นแนวขึ้นแต่ถ้ามันยังลงต่ำกว่า กึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะเป็น sideway down ลงมาก็จะมารอรับที่ 0.38 ได้นะครับ มันก็เป็นแนวนี้นะครับ ทุกคนก็พิจารณาดูดีๆนะครับ ทีนี้เหรียญซิลก็อยู่ที่ 1.15 เดิมทีก็ 1.3 1.4 นะครับซิลตอนนี้ก็ร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับชิบะนะครับชิบะมันก็ยังคงยืนอยู่ในที่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่ 0.001 นะครับชิบะนี่ก็มีโอกาสที่จะสวิงขึ้นไป คือชิบะนี่เป็นเหรียญดอลลาร์นะครับที่คาดว่าเขาคาดกันว่ามันจะกลับมาใกล้ๆ1ดอลลาร์ก็คือมี0คือมี0 3ตัวอยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็คือว่าราคามันลงมาเยอะก็ถือว่าถ้าเกิดใครเข้า คือถ้าเกิดตัดสินใจเข้าได้ก็ตอนนี้ก็คือ 0.001008 ถ้าเกิดว่าเข้าตอนนี้ก็ถือว่าได้กำจังหวะทำกำไรนะครับ ราคาก็จะค่อยทะยานพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรในใกล้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้านักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับ ถ้านักลงทุนที่ถนัดในการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ RC LC L LRC นะครับก็อยู่ที่ 9.9 นะครับ ABT ก็อยู่ที่ 4.66 นะครับ ส่วน KUBCOIN เนี่ยลงมาแรงนะครับ ตอนนี้ก็คือ Bitkub นะครับ ก็คืออยู่ที่ 47 นะครับ หลังจากที่เดิมทีนี้ก็อยู่ที่ 50 ตัวนี้ก็เห็นไหมครับว่าถ้าจังหวะเขาจะลงมาเดิมทีเราก็เก็งว่าถ้าเกิดขึ้นมันจะเราก็ตั้งลากเราก็ลากตัวฟิโบนัชชีเอาไว้ แต่ประเด็นก็คือว่าแน่นอนว่าถ้าเกิดเขาไม่ขึ้น เขายังมีโอกาสที่บีบตัวเข้ามาหากันเห็นไหมครับ เห็นจังหวะที่เขาบีบตัวเข้ามาหากันเสร็จแล้วราคายืนต่ำกว่า Bollinger Band ตรงกลางก็หมายว่าเขาก็จะค่อยๆดีด ราคาออกมาด้านนอกนะครับ ทีนี้แนวรับถัดไปก็อยู่ที่ประมาณ 40 39 บาทนะครับ ตรงราคาต่ำสุดเดิมของเขาคือ 39 บาทนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาบีบ Bollinger Band เข้ามาหากัน เมื่อบีบเข้ามาเสร็จแล้ว ถ้าราคาต่ำกว่ากึ่งกลางมันก็จะค่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มันกลับด้านหรือว่ามันมีการตัดสินใจกลับไปก็มันก็จะ สวิงขึ้นไปเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ดูแนวโน้มแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรครับทำไมเราจึงจะดูเพื่ออะไรครับ เพื่อดูจังหวะถัดไปของมันเพื่อเราจะต้องเตรียมรับกับมัน คือถ้าเกิดว่าราคา มันลงต่ำลงมา เราก็อาจจะต้องหาทุนเพื่อมาช้อนนะครับ ถ้าเกิดเราเล่น Bitkub นะครับถ้าท่านที่เป็นนักลงทุนไม่สนใจที่จะรับหรือเล่นจังหวะต่างๆ ก็เลยไปก็ผ่านไปนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เช่นเดียวกับเจฟินนะเจฟินจังหวะนี้เมื่อมันบีบตัวเข้ามาหากันเสร็จแล้วราคายืนต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อยๆลงมาเห็นไหมครับ มันจะลงมาอย่างนี้นะครับ เราก็จับทิศทางของมันนะครับว่าจากเดิมนั้นเป็นยังไงนะครับ จังหวะเมื่อไหร่ที่เขาบีบตัวเข้ามาหากันเราก็จะเห็นว่าจังหวะของตัว Bollinger Band ก็จะบอกว่าถ้ามันบีบลงมา มันบีบแล้วอยู่ด้านล่างมันก็จะไหลลงมาแล้วด้านข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ตัวถัดไปก็คือ 18 บาทนะครับ จุดต่ำสุดที่มันมีเห็นไหมครับมี การซื้อซ้ำๆหรือว่ามีการ จุด stop ของการขายนะครับคือการซื้อการขายอยู่ที่ประมาณ 18 บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะร่วงมาที่ 18 บาท เราก็รอซื้อล่วงหน้าที่ 18 บาทนะครับเป็นจุดแรกนะครับ แล้วก็ จุดทำกำไรก็คือจุดที่มันจะดีดกลับขึ้นไปที่ประมาณ 19 บาทนะครับก็ 18 บาทกับ 19 บาทก็รอดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว JFIN นะครับ ส่วนถัดมาก็เป็นอัลฟานะครับก็อยู่ที่ 4.141 นะครับ 14 แล้วก็ ADA ก็ คาราโนนะครับก็อยู่ที่ 14 บาทนะครับ ก็ร่วงลงมานะครับจาก 18 19 บาท เอเปคคอยจาก 200 ตอนนี้ก็เหลือ 177 นะครับ ก็ถือว่า ระยะเวลาเดือน 2 เดือนนี้ก็ราคาก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องรอจังหวะขึ้นพฤศจิกายนนี่นะครับว่าหลังจากวันที่ 20 ตุลาเป็นต้นไปนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเหรียญหลาย ๆ เหรียญนะครับ ซึ่งวันนี้สาเหตุต่างๆ มันก็มาจากเงินตัวนี้นะฮะของตัวดาวโจนส์นะครับ จะเห็นว่าดาวโจนส์ทำไมถึงมีการย่อตัวลงมานะครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปบวกขึ้นไป แต่แล้วประเด็นก็คือว่าก็ยังคงเป็นติดลบลงมานะครับ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ก็จะเข้าใจได้ว่า ราคามันก็ยังคง sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ โดยที่ ยืนยันด้วยราคาทองนะครับ สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ราคาทองคำนะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,670 นะครับ ก็ถือว่าลงมา ลดลงมาเยอะทีเดียวนะครับ ส่วนค่าเงินบาทนะครับก็ ยังคงอยู่ใกล้ๆ38 บาทนะครับ ก็มีการขึ้นมีการลงแล้วก็ เป็นการย่อตัวของการขึ้นนะครับ ครั้งแรกก็คือว่าหลังจากที่มันเขียวหลายวันนะครับ มันก็ต้องมีสีแดงบ้างนะครับ เพราะนั้นรูปนี้ลุงก็จะขอลบนะครับว่าเพื่อทำนายในจังหวะถัดๆไปนะครับ อันนี้ก็ขอลบทิ้งไปแล้วกันนะครับ จังหวะถัดไปของเขาก็คือนะครับ ถ้าเกิดจะเขียนเข้าไปใหม่นะครับ ลุงก็จะบอกว่ามันจะมีโอกาสที่จะมาที่บริเวณนี้นะครับ แล้วมันก็ค่อย down หมายว่ามัน sideway down ลงมานะครับ มันจะมาจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ถ้ามันมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะค่อย sideway down ลงมานะครับ พอ sideway down ลงมาเสร็จ มันก็จะขึ้นไปใหม่ประมาณ 39-40 บาทนะครับ ทีนี้นะครับทุกคน จังหวะของมันคือ sideway up นะครับแล้วยืนเหนือเส้น200วันนะครับมันก็จะค่อยๆ sideway ทะลุขึ้นไปที่ 38 39 บาทนะครับ จังหวะถัดมามันก็ค่อย side down ลงมานะครับ มันจะยก low ขึ้นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ทำ new high ไปเรื่อยครับ อันนี้ถ้าเราซื้อแล้วเราเป็นชาวดอยอยู่บริเวณนี้ก็ใจเย็นนะครับ เพราะว่า หลังจากที่มัน down ลงมา มันก็จะกลับขึ้นไปได้ใหม่ ต่อไปก็คือว่ามันจะขึ้นไปที่ 39 บาท เพราะนั้น ท่านที่ซื้อเอาไว้แถวๆนี้ถ้าเกิดซื้อไว้ยาวก็ถ้าอดทนยาวก็ได้กำไรคืนได้แน่นอนนะครับสำหรับตัว เหรียญดอลลาร์นะครับ ตัวนี้เราก็อาจจะใส่จังหวะเล่นเล่นเหรียญ USD ไปได้เรื่อยๆนะครับ ในถ้าเป็นคริปโตนะครับเราก็เล่น USD ไปเหรียญ USD นะครับนี่นะเขาเป็นคริปโตนะครับจังหวะของคริปโตตอนนี้ก็คือว่าตัวนี้ก็สวิงขึ้นนะครับแล้วมันก็ค่อยๆ swing down ลงมานะครับคือหลังจากที่มันขึ้นสูงสุดมันก็จะค่อยๆต่ำลงมาก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ของ USD ก็จะมีโอกาสนะครับอันนี้เป็น Terra Classic ที่ KuCoin นะครับของ Exchange KuCoin นะครับเปรียบเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็ มีทิศทางที่เป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับว่าจะมีโอกาสเป็นอย่างไรในอนาคต เราก็ยังคงฝากความหวังนะครับเป็นนักลงทุนนอกจากมีใจอดทนเราก็ต้องมีความหวังที่ดีนะครับในการหวังนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากเอาไว้นะครับทุกคนครับมามีความหวังไปด้วยกันนะครับกับ Channel ลุงเทรดคริปโตนะครับก็อยากให้ทุกคนมีความหวังไปกับลุงนะครับ เราก็วาง mindset ให้ดีนะครับว่าเงินที่เราลงทุนไปนั้นยังไงมันต้องกลับมาในสักวันนะครับเหมือนกับการลงทุนวันนี้10 บาท 20 บาท เพื่ออนาคตให้มันเป็นพันๆบาทเอาใจช่วยทุกคนนะครับขอให้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปนะครับช่วงเวลานี้ท่านก็พยายามหาเงินหาทองเข้ามาเพื่อสะสมแล้วก็ DCA กันต่อไปนะครับทุกคนอย่าท้อแท้ครับทุกคนยังมีความหวังนะครับฝันที่จะไป The Moon ไปด้วยกันนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Channel นี้นะครับลุงเทรดคริปโตอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้กราบขอบพระคุณสำหรับท่านที่กับ กดไว้เรียบร้อยหรือว่าติดตามเรียบร้อยก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับยังไงก็ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้หรือท่านคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ